Yeah, original Chuck Saw, laced up like I'm taking them on a run. They begging me not to kill it, I tell them I'm having fun. They asking me how I do it, I tell them get on the rail, meaning get on your grind. I'm ready now, what's the deal? I do never skate on the surface like hovercraft. A superhero, you think that I was a thundercat. I run with villains, my village calling me son of Sam. Because when I come around, they start to stuttering.
ไอเลด
อังกฤษ
บราซิลอังกฤษไบโอมาจากไหนวะ
ออสเตรเลีย
ใช่เปล่า
โปรตุเกสเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ถ่ายแล้วนะรู้ไหมนะ
นี่ถ่ายแล้วเนี่ย
ขอได้พี่ Ovni เนี่ยตัวนี้มาเลยมันมี3 truck นะ มีแอนโดรเมดาซีเรียสแล้วก็ ออริออนนี่มาจากอะไรบราซิลใช่ไหม
เอามาไงคะเนี่ย
มาเที่ยวครับ
มาเที่ยว
เรียกมาสักอันให้เกียนใหม่เขาลองเล่นสักอันนะ
สักอันเหรอ
ใช่ใช่
ว่าตัวสีเขียวเลยดีกว่านี่เดี๋ยวพี่เอา snap ให้ดูนี่
ครับ
Send me your location to that life we're chasing. Yeah. 'Cause I follow tuxedos on the beach. Can't deny once you taste it. I suppose I'm a spaceship, perfection.
มันเป็นยังไงฮะ
มันยืนนิ่งๆไม่ได้ครับ
ทำไมมันบิดขนาดนั้นน่ะ
แต่สนุกครับสนุกมาก นึกถึงคลื่นในทะเลได้ ในทะเลก็คือพร้อมล้มตลอดเวลา ยืนปุ๊บล้มปั๊บ
อันนี้พอขึ้นไปแล้วแบบว่า โคตรแตกต่างอ่ะ โอ้ จะล่วง อันนี้บิดได้เท่าไหร่เนี่ยอ๋อขึ้นลงไม่ได้แค่ได้แค่ซ้ายขวา แต่นี่แบบว่า โอ้ทั้งซ้ายขวาคือมันมีตรงนี้โยกชั้นหนึ่งแล้วตรงนี้ก็ได้อีกชั้นหนึ่ง
Mindless มาจากอังกฤษนี่ truck ตัวนี้นี่โด่งดังมากเลยในวงการเซิร์ฟเนี่ยคนต้องการเยอะมาก
ทำไมอ่ะ
มันทำมาดีแล้วมันคุ้มราคามากเนี่ย complete เนี่ย 7,100 บาท
Take a picture. Ease your mind. Take your money.
นี่ Waterborne ก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ Waterborne นี่ Surf Adapter
Forget the doubt. Let me in. I won't hesitate. Think you won't remember. Do it anyway, no waste of time. I won't hesitate.
แล้วก็ตัวนี้ Bioboards โปรตุเกส
You hurt like summer. Just let me in.
อันนี้พิ้วไงอันนี้พิ้ว
มันหมุนได้เยอะนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
90 องศาเลยไหม
เกินครับนี่
โอ้เกินอีกอ่ะ โอ้โห ไม่น่าสแนปง่าย
โชว์ด้วยเป็นไง
นี่ TailorShape ครับเพิ่งมาใหม่ นี่ผมมาสอนวิธีเก็บแผ่นแบบ basic แต่โคตรเท่
อ่าฮะ โอ้โห
เนี่ยเหมือนดีดขึ้นมาแล้วให้มันฟาดขาเรา อ๋อก็จับใช่ครับ
โอ้โห จะเท่อะไรขนาดนั้นฮะ ทำบ้างทำบ้าง เอ้ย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 โอ้โห
นี่ Landyachtz นี่ตัวนี้เอาไปเล่นมันๆได้เลยนะลอง kickflip ให้ดูหน่อย นี่ตัวนี้เด้งสู้เท้าเลยนี่ตัวนี้ สำหรับใครที่อยากเล่นแบบ extreme extreme มันๆนะเซิร์ฟเนี่ยเด้งๆเลย Landyachtz ทนพี่โดนรถเหยียบแล้วไม่หัก
อ๋อ
วันแรกเลย
วันแรก
เอามาลงถนนรถเหยียบกลางไม่หัก
เอาให้ได้ดิ เอาให้ได้ดิ
มันยากจริง
ได้แล้วเหรอ ไม่ได้ โอ้ย โคตรเจ็บอ่ะที่ลองมาเชียงใหม่ชอบอันไหนสุดฮะ
Landyachtz ครับ
Landyachtz เหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
มันหนึบแล้วก็ผิวดีครับแต่ก็โยกง่ายสบายพักมันทรงแปลกครับ
ใช่ลูกยางมันหนามากมันเลยแบบจะแข็งนิดนึง
แต่ว่า เออใช่ใช่แต่ว่ามันดีมาก
ใช่มันสู้มี3ไซส์นี่เล็กสุดนี่กลาง กลางสองตัวนี้นี่ไซส์ใหญ่
อ่าฮะ
สอนหน้าสอนท่าหนึ่งมา
ใช่
ถ้าเบื่อ snap แล้วนะอยากลองโดดๆดูบ้างนี่
โอ้โห
ที่สำหรับ street skate แต่คือก็มาเล่นกับเซิร์ฟได้มันไม่มีกฎอะไรตายตัวอยากเล่นอะไรก็เล่น
อ่าฮะ
ใช่ไม่จำเป็นต้อง snap อย่างเดียวก็ได้
เรียนใหม่ทำให้ดูหน่อย โอ้ย
I'm so beyond my time, the Michelangelo of the second millennium. I roll it up and get higher than condominiums. My rap's braille, the way the people be feeling on. Midwest all the way to the other side of the meridian. Back that EST is in the spot now. We be the crew, all of these fools try to jock now. Them type of dudes that'll make your mouth drop down. Faces looking twisted like the guzzling Ciroc down. City slickers, the search of them bigger figures. This is more than a game, my business isn't a scrimmage. And I be with the sickest, cause I'm trying to be the illest with them die-hard fans like Bruce Willis. Pow, pow. I'm in the cut like alcohol in the wound, but I'm tripping like I popped Adderall on the moon. Focused on killing tracks like I'm rapping them from the tomb. R.I.P. to this instrumental, light is up for the tunes. Every morning I wake up and put my fitted on, which means that every day I wake and put my city on. Cleveland, we ready, just turn the MIDI on. Kid Kales feeling like a million. Go!
อะไรเนี่ย
Why am I only, not only great way? Body look like a canvas, skin is covered with tats. Tracks are always a classic, look like I'm in the past. Turn the noise up, 100 words of running, turn the noise up. What I tell these people, turn the noise up. Transformers tatted on my arm like a choice, yeah. Why am I only, not only great way? Anytime's my time, every day's grind time. No chain needed, I am just a star. Hell, turn the noise up. 100 words of running, turn the noise up. What I tell these people, turn the noise up. Best rapper alive, who hell?